สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบูมเอ๋รีวิวบ้านครับวันนี้นะฮะอยู่ที่เส้นหาดน้ำลินอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง เรามาอยู่ที่ช่างตุ้มบ้านน็อคดาวน์บ้านฉางนะครับบ้านด้านหลังสวยๆเป็นบ้านโมเดิร์นสไตล์ loft นะครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งโซนครัวหนึ่งห้องน้ำในงบ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วัสดุ เอส ซี จี ทั้งหลังหลังคา บี ยู โฟมมีกู่ฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับใยของ เอส ซี จี ครับสวัสดีครับช่างตุ้ม
สวัสดีครับ
สนใจขอเบอร์หน่อยได้ไหมฮะ
ศูนย์แปดสองครับ เจ็ดแปดสอง เก้าห้าสองเก้าครับ
เบิกกี่งวดครับแบบนี้
ตัวนี้เบิกสองงวดครับ งวดแรกก็มัดจำสองหมื่นห้าครับ ที่เหลือเอาไปเก็บหน้างานครับ
โอ้โหขนาดตัวบ้านครับ
ตัวนี้สามคูณหกครับ
เดินเข้ามาครับคุณผู้ชมประตูให้เป็นแบบไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมสั่งตัดครับ
สีดำ
สีดำครับ
สวยๆแบบนี้เดินขึ้นมาพื้นนี่คือจะปูเป็นพื้นกระเบื้องอะไรครับช่าง
ตัวนี้จะเป็นปูกระเบื้องแกรนิโต้ครับ
ให้ขนาดราคาเท่าไหร่ครับกระเบื้อง
ตัวนี้เราให้ทุกขนาดครับ ราคาตารางเมตรหนึ่งสามร้อยครับ
สามร้อยบาทคุณผู้ชมหน้าต่างมีให้กี่บานครับช่าง
หลังนี้ไว้สี่บานครับ
โปรโมชั่นให้อะไรบ้าง
ตัวนี้ก็จะมีส่งฟรีให้สองร้อยโลครับ แล้วก็แถมแอร์หนึ่งตัว แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งตัวครับ
หลังจากนั้นโซนนี้จะมีโซนเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆมีอ่างล้างจานให้ไหมครับ
เป็นโซนเคาน์เตอร์ครัว ตัวนี้มีอ่างล้างจานให้ครับ
เดี๋ยวเจาะติดตั้งทีหลัง
ใช่ครับ
มีบานซิงค์ให้
ครับ
สีให้เป็นของยี่ห้ออะไรครับ
สีเป็น ที โอ เอ ครับ
หลังคาล่ะฮะ
หลังคาก็เป็นเมทัลชีตติด พี ยู โฟมนะ
แล้วแผ่นอย่างเงี้ยฮะ
ตัวนี้สมาร์ทบอร์ดแปดมิลแล้วก็ติดฉนวนกันความร้อนครับของ เอส ซี จี ครับ
เดินเข้ามาทางห้องน้ำห้องน้ำช่างตุ้มทำอะไรให้บ้างครับช่าง
ตอนนี้ก็จะเป็นปูกระเบื้องถึงฝ้านะครับปูกระเบื้องเต็มนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์วางอ่างล้างหน้าครับ อ่างล้างหน้าจะเป็นวางบนนะครับ แล้วก็จะมีวางชักโครกชักโครก one piece ครับ แล้วก็จะมีฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นครับ แล้วก็มีกระจกสองหน้ามีราวตากผ้าให้ครับ
โอ้โห สนใจช่างตุ้มฮะต้องติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับช่าง
ก็ติดต่อเบอร์โทรก็ได้ครับ ศูนย์แปดสองครับ เจ็ดแปดสอง เก้าห้าสองเก้าครับ
แล้วไปติดตามที่ใช่ช่องทางไหนครับเนี่ย
ก็เพจบ้านน็อคดาวน์ช่างตุ้มบ้านฉางครับ
โอเคขอบคุณครับ